โอเค อ่า ความรู้สึกของอุ้มครับ ที่ได้กลับมาติดทีมชาติครั้งนี้ครับ
ครับก็ดีใจที่มีโอกาสเอ่อกลับมาติดทีมชาติทีมชาติอีกครั้งหนึ่งก็เป็น เอ่อช่วงเวลาที่ยาวนานเหมือนกันที่ไม่ได้เล่นสัมผัสกับเกมทีมชาติของทีมชาติไทยครับก็รู้สึกดีใจที่กลับมาเจอเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ
อ่าห่างหายไปนานครับอ่าทีมชาติในครั้งนี้กับครั้งที่เคยผ่านๆมาเนี่ยต่างกันอย่างไรครับ
ครับก็ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าแตกต่างตรงที่มีเราตอนนี้เราก็มีลูกครึ่ง มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ทุกคนก็พยายามแสดงศักยภาพที่ เอ่อที่ดีของตัวเองออกมาแล้วครับก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีที่เราต้องมาแข่งขันกันในในภายในทีมชาติใน สามสิบคนที่มาซูซูกิคัพในครั้งนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
อ่าวันนี้เห็นมีการพูดคุยกับมาโน่ครับ พูดคุยอะไรกันบ้างครับ
ครับก็ไม่ได้พูดคุยอะไรมากครับแล้วก็ โฟกัสไปที่เอ่อแท็กติกของเขามากกว่าแล้วก็โฟกัสการเล่นกับร่วมเล่นกับเพื่อนร่วมทีมให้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 มากที่สุดแค่นั้นเองครับ
อ่า เป้าหมายส่วนตัวครับในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ครับก็ หวังว่าทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจครับเพราะว่าเรา ที่มากันสามสิบคนเราต้องการเอ่อกำลังของทุกคนแล้วก็เอ่อ รวมการรวมแรงรวมใจของทุกคนเพื่อไปถึงเป้าหมายในในวันที่หนึ่งมกรานี้ครับก็หวังว่าเราจะ ประสบความสำเร็จด้วยกันแล้วก็เป็น เป็นเอ่อ แชมป์ด้วยกันเพื่อให้แฟนบอลชาวไทยได้มีความสุข
อ่า อุ้มห่างจากห่างหายจากซูซูกิคัพไปถึงห้าปีครับ คิดว่าผู้เล่นในละแวกอาเซียนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ทุกคนก็พัฒนาขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆทีมที่หลายๆหลายๆหลายๆชาติที่พัฒนาขึ้นมาก็ต้องยอมรับว่ามันก็ เป็น งานยากสำหรับสำหรับพวกเราเหมือนกันในในครั้งนี้ครับแต่ว่าเราก็เชื่อมั่นในทีมของเราแล้วก็เอ่อไม่แค่แค่ไม่ประมาทในทุกๆการที่ลงเล่นแค่นั้นเองครับ
สภาพร่างกายอุ้มครับ
ครับก็ ดีครับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาและอาการบาดเจ็บอะไรครับก็พร้อมที่จะลงเล่นช่วยทีม
ฝากอะไรถึงแฟนๆช้างศึกหน่อยครับ
ครับก็ฝากแฟนบอลช้างศึก ทีมชาติไทยทุกคนนะครับก็หวังว่าจะเอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผ่านหน้าจอทีวีครับใครสามารถเดินทางมาเชียร์ได้ก็ เดินทางมาเชียร์ครับแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นทุกๆเกมที่ลงเล่นก็เป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นแน่นอนแล้วก็จะเอ่อ จะทำให้ไม่ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็ตก